สวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันนานเลยนะครับ เราก็กลับมา พูดคุยกันใหม่นะครับ นี่ครับไก่ตอนนี้ก็ หลายคอกแล้วก็ นะครับพอดีก็ทำคอกใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งคอกนะครับ ไก่เริ่มเยอะครับ นี่นะครับเอาคอกนี้มารวมกันแล้วนะครับโตแล้วครับ4 เดือนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับไก่ฟักน้อยครับไข่ส่วนมากไข่จะเน่านะครับ นี่ครับโตแล้วครับ เอารวมกันเลยนะครับมันไม่ตีกันแล้วครับ นี่ครับอุบไข่ครับ ไก่อุบไข่ก็ลายเยอะนะครับ แต่ผมก็ใช้ยาโรยนะยาปูโรยครับไม่มีไรเลยครับ อุบไข่หลายข้อครับ เยอะครับยังไม่ได้จับ ตัวเมียคัดขายไปมากครับ อุบไข่อีกเยอะนะครับแล้วก็เป็นลูกกระเจี๊ยบอีก ลงรังมาอีก 3-4 ข้อ ครับ นี่ครับนี่ก็อีกคอกนะครับ ที่อยู่คอกกลางตรงนู้นครับย้ายมาอยู่คอกนี้นะครับ โตนะครับ โตครับแล้วคอกนู้นครับที่ว่าตัดปีกตั้งแต่ลูกกระเจี๊ยบครับโตน้ำใจเลยครับ ไก่สุ่มก็หมดแล้วครับ โคกมาเอาหมดแล้วขายหมดแล้วครับ นะครับคอกนี้ก็จากคอกนู้นนะครับคอกริมก็ย้ายมาไว้นี่แล้วนะ นี่นะครับ นี่ครับ คอกที่อยู่คอกในนี่ก็ย้ายมาอยู่นี่แล้วครับ เริ่มโตจะหมดแล้วครับ คอกข้างในครับตัดปีกไว้ตัดปีก2 เดือนได้ไหมครับประมาณ2 เดือนกว่า ตัดปีกไว้โตน้ำใจเลยครับ นี่นะครับนี่ก็ ลูกเจี๊ยบ ก็ ฟักมาน้อยครับ3 ตัวครับ นี่ก็ ฟักมาตัวเดียวครับ จิกไข่กันหมดนะครับจะได้พ่อไก่ ตัวดีมาตัวครับ อันนี้ก็ฟักมาอีกครับ อันนี้ฟักมา15 ตัวนะครับคอกนี้ครับไข่รวมกันนะครับ สองแม่ครับ อันนี้10 ตัวครับตาย งูกินมั่งแมวกินมั่งตัวอะไรกัดมั่งเหลือ7 ตัวครับ คอกนี้นะ7 ตัวเองนะครับ คอกนี้ก็ตามตัวนะครับ หน้าฝนครับฟักน้อยครับไข่เน่าหมดครับ วันนี้กินข้าวโพดก่อนนะครับ นี่ครับคอกนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายมาอยู่คอกนี้แล้วครับ นะครับโตลำไยนะครับตัดปีกตัดหางแล้วครับ โตลำไยนะครับ เดี๋ยวเพาะให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวให้ นะครับชุดนี้ก็ โตแล้วครับ นี่เพาะอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้เพาะอย่างเดียวก่อนครับ ไก่รุ่นเยอะครับ ชุดนี้พวกจองตัวผู้ไว้แล้วครับ ผมขายไม่ได้ขายแพงนะครับ พวกเมาจองตัวผู้ไว้แล้วครับ ขายไม่ทันครับพวกมาถามหา โตไม่ทันขายครับตัวผู้ เหลืออยู่2ตัวนี่เองครับผม อันนี้ตัวนี้พ่อไก่นะครับ อันนี้ไก่รุ่นครับ เพิ่งจับ แล้วก็หมดแล้วลูกกระเจี๊ยบตอนนี้ก็เหลือลูกรุ่นลูกกระเจี๊ยบนะครับ ลูกไก่ผมก็จะให้กินอาหารหมูครับอาหารหมูรุ่นนะครับ เพราะว่าผมเอามาผสมกับหัวอาหาร ห้องนี้ก็4ตัว คอกนี้เยอะสุดครับ 15 ตัว แต่เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ